โอเคครับผมสวัสดีกับทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้พบกับผมบูมง่ายครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกมเป็นเกมแนวบาสเกตบอลนะฮะ เป็นซีรีส์อยู่บ้าน 14 วันวันที่ 2 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอาใจแฟนบาสนะครับ ออกไปเล่นบาสไม่ได้ก็เล่นในเกมเอาแล้วกันนะครับอยู่บ้านช่วยชาตินะครับทุกคน มันจะเป็นเกมแนวบาสเกตบอลนะฮะเราก็สามารถนี่ครับ ชูตได้เลย3แต้ม ใกล้หน่อยอ่ะ2แต้มโอ้ยไม่เข้าอย่างอายเลยช่างมันนะครับอ้าววิ่งเข้าไปดังนะครับ ปึ้ง ไม่เข้าอยู่แล้วครับโคตรอายเลยช่างมันนะฮะ ชึบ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  ทำไมเหมือนมือมันไม่โดนห่วงเลยทุกคน อันนี้ก็ ให้ชูตจุดโทษนะครับให้ลง4ลูก ชึบ ไม่นะ4ลูกเข้าไป2ลูกเอง โอเคครับผม ชึบ3แต้ม ปัง เอ้าเมื่อกี้เหยียบเส้นเหรอทำไมได้2ช่างมันนะฮะ เข้ามาในเขต2แต้มชูตเข้าไปเรียบร้อยครับ2แต้ม3แต้มต้องเข้าแล้วจังหวะนี้อ้าวทำไมถึงได้2อ่ะผมเหยียบเส้นเหรอเมื่อกี้ ก็อันนี้มัน <laughs> คนจริงถ้าเข้าคือไม่ใช่คนแน่ๆไกลเกิน ชึบ เอื้อไม่เข้าทุกคน วิ่งเข้าไปดังนะครับ ปัง ก็จะมีบอทมาให้หลบหลีกเล่นๆนะครับชึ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 บ เปิ้ง3แต้มต้องเข้าแล้วเข้าเฉยอะ โอเคครับผมจะอยู่ ในเขตแป้นบาสของอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันดูว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ ไป เอื้อเกือบเข้านะครับทุกคน ปิ้วต้องเข้าต้องเข้าไม่นะพลาดไปนิดเดียว ลองทางนี้มั่ง ไม่นะเกือบเข้าแล้ว ทำไมถึงไม่เข้า อยู่ตรงกลางมั่ง ปังไม่เข้าอ่ะมันเลยไปนิดเดียวเอง พิว เกือบเข้านะฮะ ต้องเข้าแล้วครับลูกนี้ไม่เข้าอ่ะ ไม่นะคลิปมันจะยาวไปหรือเปล่าต้องเข้าสิ ลูกนี้ต้องเข้า ปังเอ้ยโอเคครับเข้าแล้วทุกคน3แต้ม <laughs> ชุดไกลขนาดนั้นได้3แต้มอันนี้ก็จะเป็นด่านจับเวลานะฮะมีเวลาให้5วิโอเคครับผมชุดลง ใช้เวลาไป4วิ ก็จะมีเลเวลบอกที่มุมซ้ายมือด้านบนนะฮะ เห็นไหมครับทุกคนเลเวล13 ชึบชึบชึบ หลบหลีเข้ามาครับปัง โหลูกบาศก์ติดไฟด้วยมือไหม้พอดี3แต้ม ปังไม่เข้าครับทุกคน วิ่งเข้าไปใส่กลางชึบกระโดดดัง ต้องเข้าลูกนี้ ไม่นะ <laughs> ชึบชึบชึบ เข้าไปดังนะฮะ เอ้ยมีสาวอยู่รูด้วย ต้องเข้า ไม่เข้าอ่ะทุกคน ชูแม่ตรงนี้เลยโชว์สาว <laughs> จะกระเด็นไปโดนสาวเฉยเลยอะไรวะเนี่ย โอ้ยเกือบเข้าอ่ะ โชว์แม่หน่อยดิเฮ้ย อันนี้ก็เป็นเลเวล14แล้วนะฮะ ดูจากข้างบนมุมซ้ายมือนะครับ ไม่เป็นไรชุดไม่เข้าก็วิ่งบุกไปแม่งเลย ลุยซ้ายนะฮะ ชึบ โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเกมบาสเกตบอลนะครับ ก็สามารถโหลดกันไปเล่นแก้เบื่อได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับอ๋อไม่ลงเฉย บ๊ายบาย